สวัสดีค่ะ วันนี้นิดหน่อยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์พื้นฐานก่อนถักโครเชต์ค่ะ วันนี้เตรียมมาด้วยกันทั้งหมด 8 สัญลักษณ์ค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ
สัญลักษณ์ตัวแรกนะคะก็คือการถัก X ค่ะ หรือตัวย่อภาษาไทยนะคะ คอทอ เป็นการควักธรรมดาค่ะ สัญลักษณ์ตัวต่อไปนะคะ ก็คือการถัก V ค่ะ เป็นการถัก X ซ้ำ2ครั้งในโซ่เดียวกันค่ะ หรือคอทอเพิ่ม ควักธรรมดา2ครั้งในโซ่เดียวกันค่ะ สัญลักษณ์ตัวที่3นะคะ ก็คือการถัก A ค่ะ คอทอรวบนะคะ เป็นการควักธรรมดา2ครั้ง แล้วรวบห่วงค่ะ สัญลักษณ์ตัวที่4นะคะ ก็คือการถัก O ค่ะ หรือซอโซ่นะคะ เป็นการถักโซ่ค่ะ สัญลักษณ์ตัวต่อไปนะคะก็คือ C ค่ะ หรือรอหอนะคะ เป็นการถักเลื่อนห่วงนะคะ ใช้ในการปิดงานค่ะ ตัวต่อไปก็คือการถัก T ค่ะ หรือเศษ1/2พอ1คอนะคะ เป็นการพัน1ครั้ง แล้วก็ควักปลดออกค่ะ สัญลักษณ์ตัวที่7นะคะ คือการถัก F ค่ะ หรือพอ1คอนะคะ เป็นการพัน1ครั้ง ควักแล้วก็ปลดทีละ2ห่วงค่ะ มาถึงสัญลักษณ์ตัวที่8แล้วนะคะ คือการถัก TR หรือพอ2คอค่ะ เป็นการพัน2ครั้ง ควักปลดออกทีละ2ห่วงนะคะ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือสัญลักษณ์พื้นฐานที่ใช้ในการถักโครเชต์นะคะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวนิดหน่อยจะพาทุกคนมาฝึกทำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิดหน่อยในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ใครมีคำติชมหรือสงสัยอะไรอยากให้หน่อยเพิ่มเติมอะไร ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย